จรดหัว แล้วเกิดความกลัวเปล่า ดาวิดตั้งชื่อโกลิอัทใหม่ ในขณะที่คนกำลังบรรยายว่าโกลิอัทสูงขนาดไหนรอบแขนเขาขนาดไหน อาวุธใหญ่ขนาดไหนดาวิดเรียกว่าไอ้เจ้าคนฟิลิสเตียที่ไม่ได้เข้าสุนัต แค่นั้นเอง คุณต้องเรียนรู้ที่จะพูดกับปัญหาของคุณเรียกชื่อมันใหม่ เอเมน พระคัมภีร์เรียกทุกความทุกข์ที่เข้ามาในชีวิตของคุณเป็นเพียงแค่ความทุกข์ชั่วขณะ งั้นบอกใหม่เลยว่าโรคที่ฉันเป็นอยู่มันเป็นชั่วขณะ มันเป็นโรคเล็กๆน้อยๆเอเมนทุกวันนี้มันมีชื่อโรคทันทีที่เราได้ยินชื่อโรคเราก็ปอดกันแล้ว และเมื่อเราปอด หรือกลัวความเชื่อเราก็หด และความเชื่อที่หดเนี่ยแหละคือมือที่หด ทำให้เราไม่ได้รับการรักษา จงเรียกปัญหาของคุณ ให้ตรงตามพระคัมภีร์ มันเป็นเพียงแค่ความทุกข์เล็กๆน้อยๆชั่วขณะ รู้ไหมเวลาสามีภรรยาทะเลาะกันเนี่ย มารจะอยู่ตรงกลางแล้วกระซิบทันที เลิกกันแน่นอน ทะเลาะกันเรื่องแบบน้ำจิ้มหกแค่นั้นเองนะ อยู่ไปก็ไม่มีความสุขมันจะยุแยงตะแคงรั่วพูดไปเรื่อยๆคุณจะได้ยินเสียงฝ่ายวิญญาณทันที รู้ไหมมันมีโลกฝ่ายวิญญาณอยู่แล้วมารมันอยู่ที่นั่น คอยกระซิบคุณอยู่ ดังนั้นเรื่องเล็กน้อยมันจะทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ดังนั้นคุณจะต้องเรียนรู้ที่เมื่อเกิดปัญหาอะไรก็ตามพูดสวนไปทันทีนี่เป็นความทุกข์ชั่วขณะเป็นความทุกข์เล็กๆน้อยๆแล้วฉันจะมีชีวิตที่ราบเรียบเท้าฉันจะอยู่บนพื้นที่ราบเรียบฉันจะเอาชนะปัญหานี้ได้ วันนี้คุณอาจจะคุยกับภรรยาคุณหรือสามีของคุณแล้วมันไม่เข้าใจแต่ถ้าคุณรักษาหัวใจให้ถูกต้องเรียกปัญหาให้มันถูกต้องแล้วปัญหาแค่นี้เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวก็คืนดีกัน แต่ฉันให้เวลาเขาแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็จะต้องเข้าใจเดี๋ยวจะกลับมาพระเจ้ากำลังทำงานอยู่เบื้องหลัง เอเมน เมื่อคุณทำแบบนี้คุณกำลังถวายเกียรติพระเจ้าคุณกำลังให้โอกาสแก่พระเจ้าแล้วปิดโอกาสไม่ให้มารเข้ามาลักและฆ่าและทำลายชีวิตครอบครัวของคุณ นั่นรวมไปถึงปัญหาอื่นๆด้วย เอาล่ะเปิดเจอเอเฟซัสบทที่6แล้วหรือยังนะครับ ข้อที่11จงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า หลายคนไปหาชุดทหารมาใส่นะครับ อันนี้เป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณ ไม่ได้หมายถึงให้คุณไปหา ชุดรอดอชุดทหารแถวหลังกระทรวงมาใส่ เพื่ออะไร เพื่อจะ ต่อต้านยุทธอุบายของพญามารได้สังเกตนะครับเรามีอาวุธแต่มารไม่มีอาวุธ เราสวมอาวุธเพื่อที่จะต่อต้านอะไรครับ แค่อุบายเท่านั้นเองมารมันเริ่มต้นโดยการเป็นพ่อของการมุสา วันหนึ่งมันจะถูกมัดพันปี พอพ้นพันปีมันออกมาได้สิ่งแรกที่มันทำคืออะไร โกหก มารเป็นเจ้าแห่งการโกหกทุกวันนี้คริสเตียนกลัวมารราวกับว่ามันมีอาวุธที่ยิ่งใหญ่มันสามารถที่จะแทงเราก็ได้ทำอะไรก็ได้ไม่อาวุธของมันมีอย่างเดียวคือคำโกหก เวลาคุณเห็นใครสักคนที่ขี้โกหกเข้ามาคุณกลัวเขาไหม คุณแค่เลี่ยง เอเมน หรือบางทีคุณก็ตะเพิด <laughs> เวลาคุณนึกถึงมารคุณไม่ต้องไปคิดโอ้โหมันตัวใหญ่แบบโกลิอัทนึกถึงว่านี่คือบุคคลที่มีบั้นปลายอยู่ในบึงไฟนิรันดรกาลเป็นผู้แพ้ตลอดกาล เป็นเพียงแค่คนโกหกและนั่นคือสิ่งที่ มันทำได้แค่นั้นเอง แต่เมื่อคุณสวมยุทธภัณฑ์ ทั้งชุดที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้ คุณสามารถต่อต้านมาได้คำว่าต่อต้านคือคำว่า ยืนต้านเรากำลังพูดถึงการยืนอยู่บนพื้นราบอยู่ คุณจะยืนบนพื้นราบได้ก็ต่อเมื่อคุณสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าและถ้าเกิดคุณอ่านดูดีๆคุณจะพบว่ายุทธภัณฑ์ที่เอ่ยออกมาไม่ว่าจะมี หมวกเข็มขัดรองเท้าหรืออะไรก็ตามอาวุธหลายๆอย่างเนี่ยนะครับ เป็นอาวุธในการยืนต้านเท่านั้นเอง แต่ก็จะมีอาวุธในการรุกด้วยนั่นก็คือพระวจนะของพระเจ้าเป็นแสงดาบ แต่คุณไม่ต้องไปหาดาบอะไรไปฟาดฟันอะไรมากมายเพียงแค่คุณต้านก็พอแล้ว สวมให้ครบทั้งชุดก็แล้วกันแต่ปัญหาคือ เราไม่ค่อยสวมกันเท่าไหร่เราสวมได้อย่างไรครับถ้าคุณไปเช็คดูให้ดีทุกอย่างที่เอ่ยมาล้วนเป็นพระวจนะของพระเจ้าทั้งสิ้นดังนั้นคุณสวม อาวุธได้ก็ต่อเมื่อคุณสวมพระวจนะ คุณให้พระวจนะปกครองความคิดของคุณคุณให้พระวจนะทำให้ชีวิตคุณมั่นคงเอเมน เอเมนไหมครับ ไหนมีใครกลับบ้านไปแล้วบ้างเนี่ย ดังนั้นเราสามารถที่จะยืนต้านได้นะครับในข้อ13เหตุฉะนั้นจงรับยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าไว้เพื่อท่านจะได้ต่อต้านในวันอันชั่วร้ายนั้น และเมื่อเสร็จแล้วจะอยู่อย่างมั่นคงได้ พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าวันอันชั่วร้ายจะไม่ได้เข้ามา วันอันชั่วร้ายจะเข้ามาแต่ข่าวดีคือคุณไม่ต้องโดนความชั่วร้ายครอบงำคุณสามารถยืนต้านได้ในวันอันชั่ว ร้าย เอเมนและเมื่อคุณเสร็จแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับพระคัมภีร์บอกว่าคุณจะอยู่อย่างมั่นคงได้ ผมอยากจะยกนะครับท่อนสุดท้ายที่บอกว่าเมื่อเสร็จแล้วจะอยู่อย่างมั่นคงได้ ในภาษากรีกก็คือ และจงทำทุกสิ่งเพื่อที่จะยืนอย่างมั่นคง นี่ไม่ใช่เป็นคำเสนอแนะแต่นี่เป็นคำสั่งคริสเตียนทุกคนในวันอันชั่วร้ายจงทำทุกสิ่ง เพื่อที่จะยืนอย่างมั่นคง ทุกวันนี้เรามีคริสเตียนมากมายที่ไม่ยืนหยัดด้วยตัวเองไม่อธิษฐานด้วยตัวเองไม่สรรเสริญพระเจ้าด้วยตัวเอง แต่ขอให้คนอื่นช่วยอยู่เสมอ เราขอให้คนอื่นอธิษฐานเผื่อเราได้ เราขอให้คนอื่นหนุนใจเราได้พระคัมภีร์สอนให้เราทำเช่นนั้นแต่ถ้าเราไม่รู้จักทำเองบ้างนี่คือปัญหาเอเมน พระคัมภีร์สอนให้เรามีพระวจนะที่เราจะยืนต้านและให้เราทำทุกสิ่งเท่าที่เราได้เรียนรู้จากพระวจนะเพื่อที่จะ ยืนอยู่ได้อย่างมั่นคงและเมื่อเราทำแบบนี้เสร็จแล้วในข้อต่อไปได้บอกไว้ว่า เหตุฉะนั้นท่านจงมั่นคงเอาความจริงคาดเอวเอาความชอบธรรมเป็นทับทรวงเครื่องป้องกันอกย้อนกลับมานะครับเหตุฉะนั้นท่านจงมั่นคงคำว่ามั่นคงนี่คือคำว่ายืนอย่างมั่นคงเรากำลังพูดถึงการยืนบนพื้นราบอยู่เหตุฉะนั้นท่านจงยืนอย่างมั่นคง สรุปนี้คือการเน้นนะครับ เมื่อเราพูดถึงสิ่งใดสองครั้งติดกันในข้อที่ถัดกันมาเลยนั่นคือสิ่งที่กำลังเน้นอยู่จงทำทุกสิ่งเพื่อที่จะยืนได้เหตุฉะนั้นจงยืนซะ เอเมน ผมจะบอกคุณเช่นเดียวกันนะครับ จงยืนหยัดบนพระวจนะ ทำทุกอย่างที่พระคัมภีร์บอกให้คุณทำทำตามเงื่อนไขในพระคัมภีร์ที่สัญญาเอาไว้ว่าเมื่อทำแล้วคุณจะได้ชัยชนะในด้านนั้นๆ จงทำซะแล้วยืนหยัดทำไปเรื่อยๆและเหตุฉะนั้น จงยืนต่อไป เอเมนใครๆก็ยืนได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วยืนกันไม่นานนัก แล้วก็เลิกไป แต่คนของพระเจ้าจะยืนหยัดต่อต้านจนกว่าปัญหา จะหมดไป เอเมน เอาล่ะเรายืนอย่างไรครับเรายืนอยู่บนพระวจนะ และเรายืนอะไรอีกในพระคัมภีร์สอนในพันธสัญญาใหม่ให้เรายืนในพระคุณของพระเจ้า โรมบทที่5ข้อที่2ได้กล่าวไว้ว่า โดยทางพระองค์เราจึงได้เข้าในร่มพระคุณซึ่ง เรายืนอยู่ แล้วเราชื่นชมยินดีในความไว้วางใจว่าจะได้มีส่วนในพระสิริของพระเจ้าพี่น้องครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้พูดแล้วว่าพระสิริของพระเจ้าไม่ใช่เพียงแค่เมฆอันสุขใส ความสว่าง นะสิ่งที่เราเห็นด้วยตาระยิบระยับสวยงาม แต่พระสิริของพระเจ้านั้นยังหมายถึง ฤทธิเดชของพระเจ้าที่ปลดปล่อยเราให้พ้นจากทุกปัญหา พระคัมภีร์บอกเอาไว้ว่าอย่างไรหลังจากที่เราได้ยืนหยัดแล้วบางสิ่งบางอย่างจะเกิดขึ้น พระคัมภีร์บอกว่า เราชื่นชมยินดีในความไว้วางใจว่าจะได้มีส่วนใน พระสิริคนที่ยืนหยัดนั้นจะมีส่วนในพระสิริหรือคนที่ยืนหยัดนั้นจะมีส่วนในการช่วยกู้ออกจากทุกปัญหา เอเมน เอเมนไหมครับ พระคัมภีร์บอกว่าไงครับ เราโดยทางพระองค์เราจึงได้เข้าในร่มพระคุณที่เรายืนอยู่จากข้อนี้ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ไหน ในพระคุณของพระเจ้าให้นึกถึงร่มนะครับ มีบางสิ่งบางอย่างที่ปกชีวิตของคุณอยู่ พระคุณของพระเจ้าคืออะไรพระคุณของพระเจ้าคือทุกสิ่งที่ดีที่พระเจ้าให้โดยไม่คิดมูลค่า การรักษาคือพระคุณ เอเมน การจัดเตรียมก็เป็นพระคุณ ทุกอย่างดีๆล้วนเป็นของประทาน